เริ่ม
อ่านะครับโม่งก็ห่างเหินจากเท็กซัสไปนานนะครับ หลังจากที่ The Dream of Something ออกไป อันนั้นก็ไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปกันเลย วันนี้ก็มาทบทวนความจำนะฮะ วันนี้ก็จะใช้หนอนสไลเดอร์ ตัวเบ็ดมัสตาร์ดนะครับ เท็กซัสตัวเล็ก ครับ มาดูกันนะครับ
ครับเดี๋ยวตามไปดูนะครับ
หมายก็เป็นบ่อธรรมดาเนี่ยครับ คาดว่าตรงนี้มันน่าจะมีตัวอ่ะนั่นนั่นนั่นเห็นหัวแล้วเห็นหัวแล้วครับ เห็นหัวแล้วครับ
ดูสภาพหมายนะ
ต่อเลยนะครับ
โดนแล้วนะครับ อะไรวะ
ได้แล้วครับลอยแล้วครับเท็กซัสนะครับ ไม่ใช่เรื่องยากถ้าคุณรู้หลักนิดเดียวนิดเดียว เดี๋ยวจะหาว่าโม้ฟุก เดี๋ยวดูอีกคลิปหนึ่งตอนตอนนี้ก่อนตอนนี้ก่อนเก็บนี้ก่อน นะครับ ตัวแรกนะครับ เมื่อกี้นี่ทุกคนอาจจะว่าเอ้ยฟุกหรือเปล่าวะลงไปกินเลย ลองใหม่นะครับ วิชาเท็กซัสนะครับ ไม่ยากนะครับ นะฮะดูนะครับ นี่ครับค่อยๆหย่อนเหยื่อไปครับ กระดกขึ้นกระดกลงนะครับ กัดแล้วนะครับ เห็นไหมครับ อีกหนึ่งนะครับ อันนี้ให้ดูนะครับว่าปลาช่อนเท็กซัสตกไม่ยากอย่างที่คิด
ปน